สวัสดีครับ ผมนายอานนท์ชูแก้ว นักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบอำเภอพนาจังหวัดอำนาจเจริญ วันนี้เรามาอยู่ในแปลง ที่เขาร่วมโครงการ พัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลนะครับสำหรับวันนี้เราอยู่กับเจ้าของแปลงนะครับ เดี๋ยวเชิญคุณพ่อแนะนำตัวนะครับ สวัสดีครับพ่อครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวเลยครับ
ผม นายคำบัง โล่ห์คำ อยู่บ้านเลขที่ สี่สิบเอ็ด หมู่ สาม ตำบลมะกร อำเภอพะนา จังหวัดอำนาจเจริญครับ
ครับผม อ่า คุณพ่อมีพื้นที่ที่เขาลงโครงการนี่จักไรครับ
สามไร่ครับ
เป็นสัดส่วนเท่าไหร่นะครับ
สัดส่วนหนึ่งต่อหนึ่งครับ
อ่าประเภทดินในพื้นที่เป็นประเภทดินยังครับพ่อ
ส่วนปนทรายครับ
ครับผม แล้ว ก่อนเขาร่วมโครงการนี่พ่อคาดหวังไว้ว่าจังไดเนี่ยครับ
คาดหวังว่าโคกหนองนาโมเดลนี่เป็นศาสตร์พระราชาเนาะ
ครับ
ก็ คิดว่ามี มีหนองมีโคก มีคลองจังซั่นนะครับก็ถือว่า
ครับ
ใส่กิจกรรมตัวนี้ถือว่าดีนะครับ ในส่วนนี้เนาะมันจะได้
ครับ
ถ้าเป็นหนองก็เก็บน้ำเก็บในไว้เนาะครับถ้าเป็นโคกก็ยังก็ปลูกต้นไม้ต้นไหนเนาะครับถ้าเป็นคลองเป็นหยังก็เลี้ยงปูเลี้ยงปลาครับ
เป็น เป็นความคิดก่อนที่ที่เขาร่วมโครงการ
ครับ
อยากเขาร่วมเฮ็ดเกี่ยวกับที่ให้มันเปลี่ยนเป็นเกษตรทฤษฎีใหม่เนาะครับเนาะ
ครับ
ครับผม แล้วหลังจากขุดปรับ ดำเนินการขุดปรับเสร็จเนี่ย พอมีความพอพอใจมากน้อยส่ำใดครับ
รู้สึกว่าพอใจดีครับ เพราะว่า
ครับผม
แบบแผนเพิ่นก็เฮ็ดแบบถูกดีเนาะก็ถือว่า
ครับ
ถ้าเป็นหนองก็เก็บกับเก็บน้ำไว้เนาะครับเนาะถ้าเป็นโคกเป็นหยังก็ถือว่าสิปลูกต้นไม้ต้นไหนพืช
ครับ ครับก็ถือว่าพอใจมากเนาะครับเนาะ
ก็ถือว่า พอใจมากครับ
ครับ ครับพ่อหลังจากนี้พอมีการวางแผนการดำเนินการตัวจังไดครับในพื้นที่ ในการจัดการพื้นที่บ่ว่าจะเป็นในคลองใส่ไก่ในน้ำ ในหนองน้ำเฮานี่ครับ
ถ้าเป็นหนองน้ำก็สิเลี้ยงปูเลี้ยงปลาเนาะครับก็หมายถึงว่าอ่านี่ถ้าเป็นโคกเป็นหยังก็สิปลูกต้นไม้ต้นไหนเป็นพืชเนาะครับ
ครับผม ครับ
ถ้าเป็นคลองสิก็ คิดว่าสิเฮ็ดให้มันเต็มรูปแบบนะครับ ในส่วน โคกหนองนาโมเดลนะ
ครับผม
ในส่วนนี้
ครับ แล้วก็เดี๋ยวจะรบกวนคุณพ่อเดี๋ยวพายางเบิ่งแปลงนะครับ ว่าสัดส่วน
ครับ
ตรงนี้ตรงนี้จะพอจะดำเนินการอย่างไรต่อนะครับ
ครับ
ครับผม
คือในส่วนคลองนี่สิผมก็สิเลี้ยงปลาเนาะครับเนาะ
ครับ
ในส่วนบนคันแท่นี่ผมสิปลูกต้นไม้ให้มันครบคือคันธนาทองคำนะครับ
ครับ
ให้มันพอเพียงเนาะ
ครับผม
ในส่วน ต่อไปสิก็เป็นสัดเป็นส่วนคือ ผมก็เฮ็ดที่อยู่อาศัยไว้แล้ว
ครับผม
แต่ก็ ในส่วนนี้ผมก็เฮ็ดคอกไก่ไว้ ในส่วนนี้ครับ
อ๋อครับครับ
แต่ว่าโคกซุ่มนี่ผมสิปลูกต้นไม้
ครับ
ที่ ให้พอเพียงนะครับ ในส่วนนี้
เป็นเป็นพืชกินผลเป็นผักสวนครัวจังซี่เนาะครับเนาะ
ครับ แม่นผักสวนครัว ไปนำ แต่ว่าส่วนนี้ผมเลี้ยงปลาไว้แล้วครับ
อ๋อปล่อยไปลงไปก่อนแล้วเนาะครับเนาะ
ครับ
มันเป็นปลายังครับพ่อนี่ครับ
เป็นปลานิลครับ
ครับผม ตัวนี้ก็เป็นขอกไก่
ครับตัวนี้เป็นคอกไก่ครับนี่คอกไก่ที่อยู่ใน
ครับบัดนี้พ่อมีเป้าหมายว่างไว้ว่าจังไดเนี่ยครับในการดำเนินโครงการ
ก็คิดว่าสิให้มัน ให้มันมี ครบแล้วก็พอเพียงนะครับพออยู่พอกินนะครับ ในส่วนนี้
ก็ มีมาอยู่พอกิน
ครับ
เรื่องนั้นก็ไว้แต่แจกจ่ายพี่จ่ายน้องจังซี่เนาะครับ
ครับเรื่องนั้นก็แจกจ่ายพี่น้องแล้วก็กินท่านไปนำกันนะครับ
อืมครับครับครับ ครับเดี๋ยวสำหรับมื้อนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อที่ให้ความร่วมมือในการสัมภาษณ์และก็ในการออกมาเบิ่งพื้นที่ของเราในมื้อนี้นะครับ
ครับ
ก็ใครสนใจก็ อ่าอยากมาเบิ่งแปลงของคุณพ่อคำบังโลคำเนาะครับ
ครับ
ก็มาเบิ่งได้ที่บ้านดอนซาดอำเภอพะนานะครับ อ่าบ้านดอนซาดตำบลไม้กอนอำเภอพะนานะครับจังหวัดอำนาจเจริญครับ สำหรับมื้อนี้ขอขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ